สวัสดีค่ะ วันนี้สยามยนต์โมเดิร์นไบค์นะคะ หรือว่า Suphan Marine Boat ของเรานะคะ ก็จะนำเสนอคุณลูกค้าเรือ Yanmar ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าตัว Marine Concept ของ Yanmar เป็นยังไงนะคะ
Yanmar ใกล้ชิดกับท้องทะเลมานาน ตลอดระยะเวลากว่า1ศตวรรษของการดำเนินงาน Yanmar ให้ความสำคัญกับความสวยงามของท้องทะเล ร่วมกับลูกค้าของเรามาโดยตลอด ในฐานะที่เป็นผู้นำให้บริการเทคโนโลยีเครื่องยนต์ทางทะเลสำหรับอุตสาหกรรมเดินเรือการพักผ่อนหย่อนใจ Yanmar มุ่งมั่นที่จะส่งมอบอุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูงสุด ซึ่งให้ประสิทธิภาพและความคุ้มค่าที่เหนือกว่า ตลอดอายุการใช้งานโดยมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ด้วยการพัฒนาโซลูชันทางทะเลขั้นสูง โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยของเรา เรายังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างคุณค่าและความเจริญรุ่งเรือง และแบ่งปันความสุขในท้องทะเลตลอดไปค่ะ
ยันมานะคะก็จะหาเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนทางทะเลที่มีสมรรถนะสูงและมีคุณภาพสูงนะคะสำหรับเรือใบและเรือยนต์ให้กับชุมชนทางทะเลทั่วโลกเลยนะคะคุณลูกค้าไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะคะ Yanmar นี่คือทั่วโลกกันเลยทีเดียวค่ะทาง Yanmar เองนะคะก็มีการจัดกิจกรรมนะคะเป็นประเภทการแข่งขันนะคะเรือใบนะคะ Sailing Race คุณลูกค้าจะมั่นใจได้เลยว่าเรือใบที่ติดมากับตัวรุ่นเรือ VF23AZ นั้นมีคุณภาพถึงแม้จะไม่ได้ใหญ่นะคะพอให้เรือแล่นได้นะคะแต่เมื่อกางแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าเรือนั้นนิ่งทันทีนะคะเพราะตัวเรือใบนี้นะคะก็จะช่วยให้เรือสามารถรักษาตำแหน่งนะคะให้อยู่ตรงที่คุณลูกค้าจอดอยู่นะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตัวเรือ Yanmar เนี่ยเขาผลิตทุกอย่างทุกชิ้นส่วนนะคะมาจากทางโรงงานของเรือ Yanmar เลยไม่ว่าจะเป็นตัวเรืออุปกรณ์ accessory หรือว่าจะเป็นเครื่องยนต์เรือนะคะเรียกได้ว่าประกอบกันมาจากโรงงานกันเลยซึ่งในการประกอบมาจากโรงงานเนี่ยต้องเรียกได้ว่าตัวเรือ Yanmar เนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพนะคะซึ่งผ่านโดย QC นะคะ Quality Control นั่นเองนะคะคุณลูกค้าซึ่งเราจะมั่นใจได้เลยว่าตัวเรือ Yanmar เนี่ยมีคุณภาพมาตรฐานและความปลอดภัยสูงเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าตัวเรือ Yanmar ของเรานะคะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะคะเรียกได้ว่าเรือ Yanmar ของเราเนี่ยทั่วโลกกันเลยที่มีคุณภาพและมาตรฐานนะคะก็ถ้าเกิดสนใจเรือ Yanmar นะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ VF23AZ หรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะสามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะที่ช่องทางนี้เลยค่ะ
It's another universe, you Universe. Another
Suphan Marine Boat ยินดีให้บริการค่ะ เอาไว้ข้างหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรมานำเสนอนะคะเกี่ยวกับเรื่องเรือ Yanmar ติดตามชมในคลิปหน้าเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย